โอ้ โอ้ มาเจอรถลอยอีกแล้วนี่ทำอะไร โอ้เราเตอร์ตัวใหม่จ้ะนี่ ลูกพี่มาทำอะไรนี่ ฮะหัวหน้า มาสังเกตอะไรรถนี้ มาดูรถคันนี้แล้วนี่ โอ้ อ้าว ไม่กินมันเลี้ยงจีเนอร์นะมันน้องนี่ โอ้รถคันนี้มีแต่ดินเนี่ยเนาะ ว้า พักกันยาวๆไปเลย ช่วงนี้ หมดงานแล้ว จอดยาวครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ สองพี่น้องนี่จอดยาวนะครับ จอดยาวๆไปเลย จอดยาวๆไปเลย ฮะ เหลือ นี่ พี่ นี่ต้องด่าเตรตรงนี้นี่ นี่เตรนี่กำลังฮิตนี่เตรตุรกี เตรช่างเอี่ยว อิซู อิซูอิซูอิซูครับอิซู โอ้ ดูระบบก่อนนะครับ โอ้ ห้อง VIP นะนี่ โอ้ ของหรูครับ ห้องแอร์ครับห้องแอร์ ห้องแอร์ห้องแอร์ อ๋อหัวหน้าไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่ครับ ส่งโลครับ โอ้ เขาทำอะไรกันอีกแล้วนี่ โอ้ ใครเรานึกว่าขีปนาวุธ นู่ รุตบาท รอแล้ว
เอายังมีแล้วอีกบ่ โอ้ไม่ได้จะได้มาช่วยกันนี่
รวยเด้อ
อีกอาทิตย์เดียวเองนี่ส่งตัวแทน
เสร็จแล้วนี่ โอ้ดูโล นี่อ๋อนี่ มาด้านนี้เต้นี่โชว์เยอะ นี่โชว์รอเยอะ
ไรเนี่ยเจ๊
เตะนุโปรเนาะนู่นนู่นอยู่จริงเจ้า
โอ้ยก็ดัดไอ้บะเมียนบางโซน
เดี๋ยวก็ด่าทำไมเนาะ แต่วิ่งนี่นะพี่เนาะ ก็มือพรมเราทะลุทะเลมาหน่อย เจ้า เราจะมาแบบซุ่มรอนี่อย่างมงคลให้นะ ให้นะย่อย แต่ใจไปบ้านจุดยางรอเนาะ เวลาจะล้างก็นี่นะ โอ้ไหน เกียงเธออยู่ ไอคนนั่งคุมกันนี่มีเดี๋ยวเนาะ
พนักงานกัดนี่
สวัสดีครับช่าง <laughs> นู่ พระเอกเมืองเว้ย โมปีแค่เนาะ โมปีช่องบก <laughs> โมปีช่องบกเลยช่องบก แถวเขาพระวิหารเลย
นั่นมันควันจะไป
<laughs> เอ้ยกี่ประท้วงนี่เนาะนี่โนสรี
ฮะ
โนสรี
จังไง
อ๋อ
มัน ตีไลโฟนมาดู
อ๋อไรคน โอ้ อันนี้เริ่มตีโป่งแล้วนะ
ฮะ
เริ่มตีโป่งแล้วโอ้พี่เบิร์กยังไงตีเบิร์ก ค่อยๆเนอะตัวแกตัวน่ะ ตัวแกตัวน่ะฮะ น้อย อีกแล้ว เริ่มครับเริ่มใกล้ใกล้แล้วครับเริ่มรอครับ แต่นี่จะพูดแค่นี้ว่า เริ่มสเบอร์ไหม หออนุกิเธอมาห้างบ่
นะ
แบบโจนี่แบบเจ อ่ะขนมจะมาเธอ
แต่เธอนี่แต่งเนี่ยเธอ ลองตรงนู้น
โจกน้องเรื่อยกน้อง
ฮะ
กน้องเรื่อย
หนูเดินด้วย
เนาะ
กำลังเธอเนี่ย
นั่นลองโจตัวมือกน้องเด็ก
นี่แน่
เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในครับ
ด้วยตามแม่พี่จะนี่ผม
หล่อไหมฮะเข็มอ้อยโจ้เลย ดูแต่ภายนอกไปก่อนนะพี่น้อง <laughs> FRR 210ใกล้ จะรอแล้วครับ จะกลับมารอเหมือนเดิมแล้ว ดูแค่นี้ก่อน นี่ครับ อ่ะ มาเก็บภาพ งานรถแห่ครับวันนี้ <coughs> ต้องรอดูอีกกระบวนการหนึ่งครับว่า จะทำถึงไหน ต้องรอติดตามชมนะครับ แต่ข้างใน ก็ยังไม่เสร็จครับได้แล้วนี่ ชั้นบน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ